นี่ก็จะเป็นด้านหน้าโรงแรมนะครับ จะเป็นมุมบ้านริมทะเลสาบนะครับ
สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกันที่โรงแรมยูเขาใหญ่นะครับ
ซึ่งจะอยู่ทางตะวันออก โรงแรมนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ด้านหน้านะครับ ของโรงแรมนะครับ เราวันนี้เราพักกัน1คืนนะครับที่นี่ ในช่วงของโควิดครับ ลองไปชมบรรยากาศกันดูนะครับว่า จะสวยงามคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปหรือไม่นะครับ
รับแขกนะครับ ไฟว่ายน้ำ แต่น้ำมันน่าเล่นเนาะ ดูสระว่ายน้ำนะครับตอนนี้ของเด็ก ใช่ไหม แล้วแต่เขานั่งได้นะอาบแดดหรืออยากเล่นอ่ะ ว้าว
วันนี้หญิงจะพามาแนะนำโรงแรมยูเขาใหญ่นะคะ
ไปครับ ไปดูห้อง
แต่ว่าฝนตก
อันนี้เป็นห้อง deluxe room นะครับ
วันนี้มาฝนตก รักลงค่ะ
มาก็เจอ อ๋อ
เตียงใหญ่
เดี๋ยวขอแนะนำนี่ก่อน เข้ามาเจออะไร
เข้ามาก็
ตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้า แบบ ตู้เสื้อผ้าเจ้าหญิงอะห้องแบบเจ้าหญิงอะ
ตู้เสื้อผ้ามีอะไรบ้าง
ชุดคลุมค่ะ
ชุดคลุม
สองชุด
แล้วก็ไม้แขวน
ตะกร้าผ้า
นี่ช้า
นี่ก็ที่วางกระเป๋า
ที่วางกระเป๋า
ไฟฉาย
ร่มก็มีนะ
ไม้แขวนเสื้อ ร่มแล้วอันนี้ก็ตะกร้าอีก
โอเค แล้วก็มีนี่
แล้วก็
เป็นกระจก ตัวนะครับ
ค่ะ
มีที่แขวนของ
แล้วก็ ตู้นี้ตู้หนึ่งนะคะ
ตู้เซฟ
นี่ ตู้เซฟรองเท้าแตะ
ไหนดู
มีไดร์เป่าผม
ได้ใหญ่นะ
ได้ อันนี้มีเครื่องชั่งน้ำหนักด้วย จะเปิดให้พี่เขาก่อนไหม
ก็ไปดูห้องน้ำ
แล้วก็มาดูห้องน้ำกันค่ะ นี่
โอ้ให้ดูกว้างๆก่อน
ห้องน้ำ ไหว
ห้องน้ำนะครับ ดูฝักบัวกัน ฝักบัวแบบ rain shower นะครับ แล้ว ก็มีที่นั่งอาบน้ำ ก็เป็นอันนี้เหมือนกันทุก น่าจะเป็นกันทุกยูครับกลิ่นเดียวกัน ก็ shower gel อ๋อนี่ที่วางสบู่ล้างมือน่ารักมากเลย นะครับ cotton bud สำลี แล้วก็อะไรนะผ้าคลุมผม มีน้ำ2 ขวด แล้วก็เป็นผ้าเช็ดนะครับ แล้วก็อันนี้กระจก แล้วก็กระจกขยาย มีปลั๊กไฟเสียบไดร์เป่าผมด้วย นะครับ เป็นสายฉีด ต่อไปก็ไปดูห้อง นอน มาแนะนำห้องนอนต่อ เป็นเตียงแบบ king size นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อันนี้เข้ามาก็จะมีอะไรให้เราดู
เขามีหน้ากากให้เราแล้วก็มีชาเออร์เกรย์
หน้ากากของอัง
มีเออร์เกรย์
มีเอเคกับ green tea
อ่า
แล้วก็มี จดหมายขอบคุณครับ เป็นเตียงสัมผัสเตียงนุ่มไหม ไม่เตียงโรงแรม5 ดาวทั่วไป แล้วก็มีนาฬิกาปลุก บลูทูธนะครับ นี่เพิ่ง
นี่เหมือนนุ่ม
แล้วก็มี ฝั่งนี้ก็จะเป็นอะไร
ทีวี
ทีวี
ก็มีตู้เย็นอย่างนี้ค่ะ
เปิดตู้เย็นมีอะไรบ้าง
ตู้เย็นน้อย อืมเขาบอกว่าน้ำอัดลมทานได้นะคะเป็น welcome drink
Welcome drink เลือกหนึ่งกระป๋องนะฮะ
ใช่
เอาอันนี้ดีกว่า
จะเอาโค้กเอาเป๊ปซี่
ชเวฟดีกว่า
เชฟก็ได้
แล้วก็ฝั่งนี้มีกาแฟแบบ กาแฟเนี่ย แล้วก็มีเครื่องชงกาแฟเหมือนกันทุกยูเลย ทุกยูอื่นก็เป็นแบบนี้แล้วก็มีแก้ว่
มีปลั๊กไฟ ใช
นี่ครับเครื่องชงแบบนี้ แล้วก็มีน้ำตรงนี้ให้อีก2 ขวด ก็ อันนี้เสียเงิน ปลั๊กไฟอยู่ใต้นี้ก็มีนะ อ้าวอ๋อเราจะหยิบจากนู้น
ใช่
แล้วลองแล้วก็มีเก้าอี้พักผ่อน2 ตัวแล้วก็มุมนี้ตัวหนึ่ง ลองไปดูข้างนอก
ตอนนี้ฝนตกอยู่นะคะ
อันนี้ห้อง212นะครับ
อันนี้ห้องสองสองวิวจะเป็นประมาณนี้นะ
ดูวิวข้างนอก มีเก้าอี้ นั่งพักผ่อน เฮ้ยตรงนั้นเป็นวิวสวยอ่ะ อันนี้เป็นห้องที่ connect กันนะครับ
นี่วัดก็ ว่าง
เห็นภูเขาหน่อยนึง มีลำธารอยู่ด้านหลังตรงนี้นี่ตรงนี้เป็นลำธาร
สระว่ายน้ำอ่ะ สระว่ายน้ำคือตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่เอ๊ะไม่รู้อ่ะ
ตรงนี้ ใช่ไหม
ใช่ไหมไม่รู้เหมือนกัน
นี่คือสระว่ายน้ำ
เออใช่ใช่เป็นสระว่ายน้ำแต่ต้นไม้บังอ่ะ เนี่ยครับตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเฉลียงของห้องอื่นๆนะครับ เขาปลูกอันนี้ต้นอะไรหญ้าแฝกเหรอ
อืม
นี่ครับ พอมองกลับเข้าไปก็
ถ้า ถ้าเป็นชั้นสูงกว่านี้ก็จะเห็นวิวอยู่
จะเป็นอย่างนี้ ภาพรวม โอเค
ก็มีคนพักเยอะอยู่นะขนาดวันธรรมดานะ
จบเท่านี้ มีกาแฟครับ ไหนไปดูแมวดูตรงอื่นสิให้มีอะไรกินบ้าง
นี่คืออะไรอ่ะใส่อะไรอ๋อใส่นี่ไง
เฮ้ยจานอะไร นี่อะไร
โอ้ย
โอ้ยปลาท่องโก
เอาจิ้มนม
เอาเผื่อด้วยยังไม่มีเลย เจ๊งหยิบปลาท่องโกให้หน่อย แล้วก็มีน้ำส้ม
มาในมุมนี้จะเป็นในส่วนของสลัดนะครับ
สลัด
แล้วก็
โยเกิร์ตก็มีโยเกิร์ตนะ
มีโยเกิร์ต
โยเกิร์ต เฮ้ยกินขนมปังดีกว่า
ต่างๆนะครับ มี fruit salad นะครับ แล้วก็ขนมปัง อันนี้ก็เป็น
ปัง
basic ที่โรงแรมนะครับ ต้องมี แต่ว่าแยมที่นี่ก็จะมีให้เลือกเยอะนิดนึงนะครับ เบเกอรี่ต่างๆนะครับ ก็วางเรียงรายให้เราเลือกหยิบนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของอาหารนะครับ อาหารหลัก มีนี่ครับไส้กรอกหมูไส้กรอกไก่นะครับ
เหมือนจะนั่งหน้าสุดอะที่มีแก้ววาง
แล้วก็นี่เป็นมะเขือเทศนะครับ มะเขือเทศอบ
ผัดผักบุ้งไฟแดง
อันนี้เป็นผัดผักบุ้งนะครับ
แกงเขียวหวาน
แล้วก็เปิดทุกอันเลยครับ อันนี้อร่อยมากครับ แนะนำนะครับ แกงเขียวหวาน
ข้าวผัดกุนเชียง
ผัดวุ้นเส้น แล้วก็มีข้าวนะครับข้าวผัด
อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อข้าวต้ม
ข้าวผัดข้าวสวยมีครับ
พี่ก็กินข้าวต้ม
แล้วก็มุมนี้เป็นข้าวต้มนะครับ
แพนเค้ก
แล้วก็เป็น
แพนเค้กน่ากินจัง
มันฝรั่งต่างๆนะครับ แพนเค้กขนมจีบ แล้วก็จะเป็น station ไข่อยู่ด้านนี้นะครับ ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ